สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีเมถุนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าคลิปนี้แอดมินพยากรณ์ดาวพระราหูในเดือนนี้เขาเข้ามาเดือนนี้เข้ามาเมื่อวันที่ห้านะ เข้ามาแล้วเขาจะพบเจอดาวอะไรนะ เราก็มาตั้งรับในกระแสองศาของดาวที่ถึงนะคะ แล้วก็มาขยี้พระราหูในเดือนแรกกัน ก็ต้องบอกว่าสำหรับเมถุนเนี่ยไม่ธรรมดานะ ราหูเจ้าเรือนสู่พระเข้าสู่ราศีกุมนะเป็นเกษตราธิบดี เป็นธาตุลม คุณเองก็ใช่ ตรีโกณกับเรือนคุณ พฤหัสเข้าตาม ไม่ธรรมดา เดี๋ยวพฤหัสเข้าตามมาขยี้กันทีหลัง สุภาผสมสุภะนะ ตรีโกณตัวเองเป็นเกษตราธิบดีแน่นปึกนะคะ ถึงเวลาที่ปณิธาน ความกล้าหาญ สิ่งที่เคยทำ เรื่องของความหวัง ความพยายามทุกอย่าง การมองการไกลทุกอย่างของเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลาเนี้ย มันเกิดขึ้นละ เป็นบทบาทใหม่นะคะ ชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยเหมือนกำลังฟักไข่นะ เพราะว่าช่วงระยะเวลาเนี้ย อะไรที่เคยคิดเล็กคิดแคบคิดวนคิดหลงหลงลืมลืมไปเนี่ย ต้องบอกว่า คือต้องบอกว่าพระราหูไม่ได้มาแบบเงียบๆนะ รอบเนี้ยเขาเป็นเจ้าเรือนที่เก้า เข้าสู่ภพเรือนที่เก้า ต้องเรียกว่าก้าวหน้า ต้องใช้คำอภิมหาพัฒนาตัวเอง ต้องใช้คำว่า อ่า อภิวัตอะ เปลี่ยนวิธีคิดจากคิดเล็กๆไปเป็นคิดที่ใหญ่เลยนะคะ เปลี่ยนคนคบเลย เขาเรียกว่าเปลี่ยนสังคมอะ ระยะเวลานี้มันจะเป็นแบบนั้นเลย มันจะมีสังคมที่เปลี่ยนไป เป้าหมายที่เปลี่ยนไป ความฝันที่เปลี่ยนไป ภารกิจชีวิตที่เปลี่ยนไป แล้วคุณจะรู้ได้ไงว่าช่วงระยะเวลานี้ราหูกำลังพัฒนาตัวตนของคุณอยู่อะ ให้คุณรู้สึกเลยช่วงเนี้ย เริ่มรู้สึกว่าไอ้คนที่เคยคบเดิมๆมันหายไป แล้วมันเริ่มเข้าสู่สังคมใหม่ เริ่มเข้าสู่การงานใหม่ เริ่ม เริ่มอยากทำอะไรที่แปลกๆ มีความกระตือรือร้นแปลกๆ และมีคำถามกับตัวเองแล้วว่าช่วงนี้จะต้องก้าวหน้า อ่ะ เพราะมันเป็นสุภะ มันเป็นความรุ่งเรือง แล้วมันเป็นเกษตรนะคะ คือถ้าไม่ไปบวชเนี่ย แอดก็จะบอกว่าคุณอยู่ในความสำเร็จแบบรุ่งเรือง ไปบวชเป็นพระคุณก็จะเป็นพระนักเทศน์ด้วย คุณจะเป็นพระที่มีคนติดตามเยอะแยะเลย อ่ะ เราก็ยกเคสนี้ไว้เหนือหัวละกัน ในกรณีที่สุภะเป็นเกษตรเล็งลัคนานะ เพราะฉะนั้นจังหวะเนี้ย ราหูเนี่ยเขาไม่ถามคุณหรอกว่าคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนไหม เพราะว่าเขาเข้ามาแล้ว มันถึงเวลาของชาวลัคนาราศีเมถุนแล้ว เพราะว่าพระราหูไม่ใช่แค่ เข้าเรือนสุภะ แต่กลับบ้านมา แล้วรีเซ็ตแล้วตั้งทุกสิ่งทุกอย่างใหม่ โอกาสมันจะมาแบบไม่คาดฝัน ใครคิดเรื่องเรียนต่อไปต่างประเทศคิดเล่นๆนะ ต้องบอกว่าช่วงระยะเวลาเนี้ยพระราหูทำถึงนะ เกิดความขับเคลื่อนที่มันจะมีทิศทางนั้นเข้ามา ใครที่บอกอยากจะขยายธุรกิจอยากเปลี่ยนแนวธุรกิจ ก็บอกว่าเนี่ยเป็นจังหวะทองนะ เพราะพฤหัสเนี่ยเป็นทองคำนะคะ จริงๆคำนี้เป็นคำใหม่ แอดไม่ได้เรียนมาเจอคำนี้แหละ แอดเจออาจารย์ อ่า อาจารย์ที่ทำคดีแตงโมอ่ะ ท่านพูดนะคะ แล้วแอดก็ชอบจังเลยที่ท่านบอกว่าพฤหัสเป็นทองคำ แต่สำหรับแอดอะพฤหัสเป็นจังหวะทองคำอ่ะ กุมลัคนาคุณปะทะกับราหูในเรือนสุภะอ่ะ เพราะฉะนั้นน่ะมันเป็นเรื่องของอะไรอ่ะ พฤหัสเป็นเรื่องของการ พฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตานีการร่วมงานอ่ะ การร่วมงาน การได้พบเจอสิ่งใหม่ ผู้ใหญ่ต่างๆในเรื่องของการงานหรือการใช้ อ่า เทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามา ราหูในเรือนสุภะเนี่ยมันต้องเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆแล้ว เพราะฉะนั้นพฤหัสอ่ะอยู่ในเรือนตนอ่ะ กุมลักษ์อ่ะ นะคะ ยิ่งทำให้เรื่องของการงานของเจ้าชะตาในระยะเวลาเนี้ยมีโอกาสการงานทำให้รวย ความคิดของคุณที่เปลี่ยนแปลงไปจากดาวพระราหูทำให้คุณเปลี่ยนชีวิตไปเลย นะคะ แต่ก็นั่นล่ะ ราหูก็ฉาบไปด้วยมายา ฉาบไปด้วยความมั่นหน้ามั่นโหนกอ่ะ อย่าทำในช่วงนั้น เพราะว่าอะไร ถ้าเกิดคุณยึดมั่นถือมั่นในภาพลวงตาหรือแบบกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้น กำลังอยู่ในช่วงดังและ มันก็จะมีคนมานู่นมานี่ โอ้ ถือแก้วก็ไม่ได้ทำนั่นก็ไม่ได้ คุณก็เห็นนะ มีดาราตกกี่คน ราหูเป็นเกษตรดังนะ แต่ต้องห้ามดังอย่างหลงตัวตน เพราะอะไร มันเป็นเกษตรในเรือนสุภะ นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ เส้นทางชีวิตของคุณเปิดละ สิบสาม พฤษภาคม พฤหัสขวัญใจมหาชนขนดาวมาละค่ะ ลงลัคนาราศีเมถุนมาพร้อมกับความประกายอ่ะ มันไม่ใช่แค่มาเฉยๆ มันมากับชุด ชุดเกราะพิเศษ อุจจาวิราชกมุตเกณฑ์ องค์เกณฑ์ ปทุมเกณฑ์ ขนทุกตำราที่มีในนี้มาให้ชาวลัคนาราศีเมถุน แล้วคุณบอกว่ามันเป็นปลานะแอด คุณคิดดูมันมีอุจจาวิราชกมุตเกณฑ์ องค์เกณฑ์ ปทุมเกณฑ์ เอา จะเอาอะไรอีก เพราะฉะนั้นความเป็นปลา มันเป็นความปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อ หรือบางครั้งสอดไส้ความขี้เกียจของคุณอยู่อ่ะ คุณก็ต้องเคลียร์ตัวเอง นะคะ แล้วไปตรีโกณกับราหูในเรือนสุภะ ก็คิดใหม่หวังใหม่ทำใหม่ นะคะ บางเรื่องก็เป็นเรื่องของการผลักดันเปลี่ยนแปลง ทั้งเรื่องของการ มองออกไปข้างนอกแล้วมองตัวเอง เป็นการขยาย พฤหัสเป็นดาวขยาย เจ้าชะตารู้สึกเลยว่าช่วงต่อจากนี้ไปคุณจะไม่ได้อยู่นิ่งๆละ อยากเรียนรู้ อยากขยาย อยากแบกเป๋า อยากแบกเป้ อยากเดินทาง อยากไปทำอะไรที่ไม่เคยทำ และแน่นอนอ่ะ มันมีหลายๆอย่างที่คุณอยากเรียนรู้ในช่วงระยะเวลาที่ดาวพฤหัสเข้า ส่งผลดีด้วยจ้านะคะ ถัดมาดาวที่จะมีองศาถึงดาวราหูก็คือดาวพระอาทิตย์ พระอาทิตย์จรเข้าราศีพฤษภ พระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนสหัชชะนะคะ อาทิตย์มฤตยูกุมกัน ไอ้คู่นี้จตุโกณราหูนะคะ เนี่ยช่วงวันที่สิบห้าถึงบอกว่าเจ้าชะตา คือแอดจะต้องบอกนะว่าเจ้าชะตาเนี่ยมักจะมีความคิดกลับหน้ากลับหลังจากดาวพฤหัสนี่แหละ พฤหัสเป็นสหัชชะไปตกเรือนวินาศ เอ้า นะคะ แล้วเดี๋ยวดาวพุธตามเข้าไปอยู่ในเรือนวินาศด้วย ก็ต้องบอกว่าเนี่ย ดาวตัวเอง กุมมฤตยู กุมอาทิตย์ นะคะ เอาอยู่ดีๆดิ่งได้ เมถุนจำแมทเอาไว้นะ คุณร่าเริงตั้งแต่ต้นเดือน แต่คุณอาจจะมาดิ่งตอนดาวประจำตัวเดินเข้าพบเรือนนี้ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เวลาที่จะมาใจสั่น ไขว้เขว เครียด คิดเรื่องเดิม วนเก่าเรื่องเดิม ไม่ยอมปล่อยมุมเดิม คือมันถึงเวลาปล่อยบางเรื่องมันต้องปล่อยนะ ลัคนาราศีเมถุนอย่า เมถุนอย่าย่ำอยู่กับที่ คือแอดก็พอเข้าใจอ่ะ เพราะอะไร สิบเก้า พระราหูเดินมาแล้ว ตอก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  พระราหูเป็นเจ้าเรือนมรณะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เข้าเรือนการงานโยกกัน เออ บอกเลยว่า กำลังจะออกไปแตะขอบฟ้าแต่ว่าหน้าที่การงานไม่เข้าใจ มีบางเรื่องที่เจ้าชะตาจำเป็นจะต้องรับทำ ขัดใจ ไม่อยากทำ โปรเจกต์ที่ไม่มีคนทำ โปรเจกต์ที่มันยากเหลือเกิน โปรเจกต์ที่มันเดินทางเหินฟ้าไปทั่วประเทศ ไม่มีใครอยากไปเขาให้คุณไป หรือแม้กระทั่งมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานคุยกันไม่ได้ มันมีขัดใจอยู่เล็กๆในช่วงเนี้ย ตั้งแต่ประมาณ สิบสาม ถึง สิบเก้า ยาวๆ เพราะว่าพระศุกร์ยังอยู่ตรงนี้นะคะ พระศุกร์เป็นเจ้าเรือนวินาศด้วย เป็นมหาอุดอีก สิ่งที่อาจจะบอกคุณคือช่วงกลางเดือนน่ะ ใช้เหตุผลให้มากกว่าอารมณ์นะ แม้ดาวคุณจะแบบโคตรดี แต่แอดก็ไม่ให้คุณมั่นหน้ามั่นโหนกนะ เพราะว่าลัคนาราศีเมถุนดาวเพิ่งเข้านะ ดาวยังไม่เสถียรมากนัก เราทำแบบอย่าหัวร้อนนะ อย่าติด อย่าหัวร้อน ช่วงระยะเวลาเนี้ย อะไรก็ตามที่มันขัดใจก็ทำไปก่อนนะคะ ทีนี้อ่ะ พฤหัสกุมลักษณ์อ่ะ มันก็ต้องมีอารมณ์ดีๆบ้าง โดยทั่วไปทั้งหมดแล้วเข้าสู่หมวด หมวดชีวิต คนรอบตัวเริ่มเห็นความดี มันจะค่อยๆชัดขึ้น ตัวคุณเองก็เริ่มใจดีกับตัวเองแล้ว พฤหัสราหูเป็นสปอตไลท์นะคะ ที่ตอนนี้ส่องมาหาคุณ คุณเริ่มมีคนชื่นชม มีคนมองเห็น มีลักษณะที่ทำอะไรก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เพียงแต่ว่ามันยังไม่โล่ง เพราะว่าดาวหลายดวงมันยังไม่มาเกิดใหม่พร้อมพฤหัสไง มันยังมีบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในซอกหลืบในใจที่ชาวลัคนาราศีเมถุนจะต้องสลัดให้หลุดหรือเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขปัญหาให้ได้มันยังติดอยู่ เอาจริงๆมันก็แค่เดือนนี้ล่ะ คุณต้องรับมือกับตรงนี้นะคะ มันยังมีความวุ่นวายอยู่ แต่มันรู้สึกว่าคุณกำลังขึ้นบันไดแห่งความโชคดีละ บันไดขาขึ้นของคุณละนะคะ อะไรที่ทำงานแล้วไม่มีคนเห็น มีคนเห็นละ ในส่วนเรื่องการเรียนน่ะนะคะ ช่วงจังหวะที่พฤหัสมาทับเนี่ย เรียนแล้วเปลี่ยนอนาคตนะ ราหูเนี่ยเรียนสู่พระวิชาที่ไม่คิดจะเรียนจะเรียน จะไปพบเจอติวเตอร์ครูหรือว่าผู้นำอะไรอย่างเงี้ย ในช่วงระยะเวลาเนี้ยก็รู้สึกฟังเขาแล้วเข้าใจ ปรึกษาอะไรได้คือฉลาด น้องๆลัคนาราศีเมถุนในช่วงระยะเวลาเนี้ยนะคะ ส่วนการเงินเนี่ยเราไปดูปลายเดือนเลยนะคะ พระบิดา พระเกศ อันเรียกพระเกศว่าพระบิดา ย้ายไปในเรือนกระดุมพระปลายเดือน แล้วไปเจอกับดาวพระจันทร์ ซึ่งเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระเป็นเกษตร สองสามวันนั้นน่าจะมีโชคนะคะ ช่วงปลายเดือนนะคะ แล้วก็เอาจริงๆอ่ะก็ดาว ดาวเจ้าเรือนการเงินน่ะนะคะ เขามาเป็นเกษตรตรงนี้กลุ่มร่วมกับอะไร กลุ่มร่วมกับดาวลาภะที่เป็นนิจ เพราะนั้นมีเกณฑ์ดาวอริด้วยนะคะ เพราะนั้นมีเกณฑ์ของการได้โชคลาภได้ความสำเร็จแต่ว่าเงินบางก้อนน่ะ มันก็เหมือนกับว่ามาแล้วก็ไปเจ้าชะตา ไม่เช่นนั้นคุณก็ต้องได้เงินบางอย่างมาแล้วก็ไม่ต้องให้ใครรู้ อวดไม่ได้ อวดแล้วหมดนะคะ อ่า ช่วงระยะเวลาเนี้ยก็เงินเนี่ยก็จะมาจาก เขาเรียกว่าการงานที่ค่อนข้างโดดเด่นนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ย มันเหมือนกับว่ามันเป็นจังหวะพฤหัสทับลัคนาการงานน่ะ จะส่งผลให้เจ้าชะตาในเรื่องของการเปิดหน้าเปิดตัวเผชิญหน้า แต่ไม่ได้บอกว่าให้เจ้าชะตาไปถ่ายเซลฟี่อะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ใช่ คือพฤหัสเนี่ยเป็นเจ้าเรือนกัมมะ เพราะฉะนั้นงานมันจะมาจากขายตัวเอง ขายลักษณะตัวเอง ขายความรู้ตัวเอง ขายในความเป็นตัวเองของคุณน่ะ งานที่เกี่ยวกับการให้ความรู้ งานที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้คนได้ ไม่ว่าจะเป็นติวเตอร์ ครูวิทยากร ทนาย เทรนเนอร์ ยูทูบเบอร์ หรือแม้กระทั่งตำรวจอะไรที่ไป อ่ะ ตำรวจตระเวนชายแดนที่ไปเยี่ยมไปหา อ่า ประชาชนน่ะ ตามบ้านน่ะ นะคะ คนเขียนบล็อกเขียนบทความ คนทำงานสายออนไลน์อ่ะ เนี่ยพวกเนี้ยแบบดีอ่ะ งานเกี่ยวกับเรื่องของ การพัฒนาตัวเองให้คำปรึกษาพวกนี้มันดีอยู่แล้ว แล้วก็ช่วงระยะเวลานี้คนเป็นพิธีกรคนที่ต้องใช้งานในเรื่องของการเจรจานะคะ เป็นพิธีกร เป็นพิธีกร เป็นครีเอเตอร์นะคะ ได้หมด หรือว่างานที่มันเกี่ยวข้องกับกฎหมาย ต่างประเทศต่างชาตินะคะ ภาษาต่างประเทศ งานในที่ทำงานระยะไกล อยู่ไทยแต่ได้เงินต่างประเทศอย่างเงี้ย เพราะว่าคุณทำงานกับบริษัทต่างประเทศ คือแอดบอกเลยว่า ถ้าเงินเป็นลักษณะอย่างงานมันจะเข้า คือเรื่อยๆ ถามว่าเงินดีไหม แอดบอกเลยว่าเงินยังไม่ได้เป็นก้อนใหญ่อะไร แต่มากับงานที่แอดบอกว่าฟ้าเปิดอะ พฤหัสเป็นกำลังขยายนะคะ เจ้าชะตาอย่าขี้เกียจ อย่าขี้เกียจในเรื่องของการไปเจรจาไปเปิดโลกไปมี connection อย่าขี้เกียจในเรื่องของการแสดงตัวตนว่าเรายังอยู่ อยู่ตรงนี้อีกคนเนี่ย ให้เขารู้ว่าอยู่ตรงนี้อีกคนนะคะ เจ้าชะตาอย่าไปไม่มั่นใจกับสิ่งที่ตัวเองมั่นใจแล้วไปฟังคนอื่นแล้วไม่มั่นใจตามเขาอย่างเงี้ยนะคะ คือมันต้องทำแม้ยังไม่มั่นใจก็ตามบางอย่างคิดมารอบคอบแล้วแต่ไม่มั่นใจโชคลาภจะมาจากการลงมือที่แบบจริงจัง พฤหัสเป็นดาวปัญญาถ้าคุณไม่เรียนรู้สิ่งใหม่ คุณใช้ดาวปัญญาเนี้ยไม่ได้นะคะ ดาวพระศุกร์ของเจ้าชะตาก็คือดาวเจ้าเรือนปุตตะนะคะ ก็จะมาพูดถึงเรื่องของความรัก ความรักของคนโสดเนี่ย โอ้โห แอดว่าเหนื่อยนะ คนโสดหมายถึงคนที่ยังไม่มีใครเลยนะ เพราะว่าคนมีคู่จะหมายถึงคนมีคู่แต่ยังไม่แต่งงานด้วย คนโสดในระยะเวลานี้เราดูนะ ดาวเจ้าเรือนปุตตะนะฮะ กุมร่วมกับดาวเจ้าเรือนมรณะนะ โยกกับดาวเจ้า อ่า โยกกับดาวมรณะไม่ธรรมดาด้วยนะ ก็คือมรณะปุ๊บโยกกับเรือนวินาศที่มีดาวจมอยู่ในเรือนวินาศอีกสามดวง เพราะฉะนั้นคนโสดเนี่ย แอดว่าเนี่ย ถ้ายังไม่มีใครเลยก็ไม่ต้องเศร้า บอกเลยว่างานรักคุณมากกว่าคนนะ แต่คุณมีคนแอบชอบอะ แบบแอบชอบอยู่เงียบๆ แต่ไม่รู้ว่าคุณจะเห็นเขาแอบชอบหรือเปล่า เพราะว่าเกณฑ์ของคุณคือมัน มันอยู่ในจังหวะที่บ้างานสุดๆ แล้วงานกำลังมือขึ้น งานกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้น ทีนี้ก็ต้องบอกว่า มันรันทดอะนะ <laughs> ดาวคนโสด เดี๋ยวฟังไปแล้วเครียดจังเลยอะ เอางี้อาจจะตีความอย่างนี้ คือเจ้าชะตา มันจะเจอใครสักคนที่มันคลิกอะ ถามว่าเจอไหม เจออยู่แล้ว ดาวเนี่ยเจอ โห ดาวเจอกันต้องห้าดวงนะคะ แล้วมีพฤหัสกุมลักษณ์อีก มันเจอใครแล้วมันคลิกอะ แต่เขาอาจมีลูกแล้ว แต่งงานแล้ว หรืออยู่ระหว่างทางว่าจะจบความสัมพันธ์ไหม แต่ยังไม่จบสุด หรือไม่ก็หย่าแล้ว หรือไม่ก็มีลักษณะของการมีข้อแม้ในการคุยกันแบบทางไกล นะคะ หรือมีเงื่อนไขว่า มันไม่ใช่มีเงื่อนไข มันเป็นการรู้กันว่าเตาะกันไปเตาะกันมา แต่มันยังไม่บอกเลยว่าสถานะคืออะไร แล้วก็ไปร้องเพลงว่าไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน มันได้ที่ไหนล่ะ มันต้องชัดเจน นะคะ ดาวศุกร์อะ เจ้าเรือนแห่งความรักความสัมพันธ์ของคนโสดอะ อยู่ติดกับดาวเสาร์ นะคะ แปลว่าเจ้าชะตาก็ไม่ใช่คนที่ระยะเวลานี้จะยอมเปิดใจหรือเสียความมั่นคง ของตัวเองในเรื่องการงานไปไปมัวแต่เปิดใจไล่ล่าคนเนี่ยไม่ นะคะ คุณก็มีค่อนข้างมีศักดิ์ศรี เพราะฉะนั้นอ่ะถ้าถ้ารู้สึกว่า เขาคลุมเครือ ก็ให้รีบตัดออก คือแอดไม่อยากให้บอกรีบตัด แอดจะบอกงี้ ถ้ามีใครในช่วงนี้ไม่ต้องไปรีบรักเขาแต่มันได้ปะล่ะ นะคะ คือตัวคุณเองอะ ดาวศุกร์เสาร์อยู่ในกรรมมะศุกร์เป็นมหาอุด มีเสน่ห์ในลักษณะของความลึกลับ นะคะ แล้วความรักที่เข้ามาดูจะให้ความสุขของคุณได้ ให้ความสุขกับคุณได้เลย ปุตตะเป็นความร่าเริงใจอยู่เหมือนกัน แต่มันมีพิษเพราะความไม่ชัดเจนและคลุมเครือ มันตรีโกณกับดาวสามดวงในเรือนวินาศนะ โอ้โห มัน หนังชีวิตเลย ถ้าเกิดจะมีความรักในช่วงนี้ นะคะ คือ ต้องบอกว่า บางคนคุยกันบอกว่า ก็คุยกันธรรมดา แอดไม่ได้คิดจะไปแย่งเขามาเป็นแฟน เพราะรู้สึกว่าเขาเป็นกำลังใจถูกแล้ว เพราะรู้สึกว่าเขาเป็นกำลังใจนี่แหละ อย่าไปแช่กันไว้ เพราะความแบบกลัวไม่มีกำลังใจ กลัวเหงา กลัวอย่างงู้นอย่างนี้ สุดท้ายมันไปเรื่อยนะ และดาวคุณกำลังดีนะ ดาวเจ้าเรือนปัตตานีคุณเข้าเป็นปทุมเกณฑ์อะ เชื่อแอดเถอะ และสำหรับบางคน สำหรับบางคนที่เป็นน้อยเป็นกิ๊กเป็นอะไรอยู่ปล่อยมือนะคะ ของเก่าไม่ไปของใหม่ไม่มานะจ๊ะ แล้วราหูในเรือนสู่พระเนี่ยแปลว่าคุณกำลังคิดว่ามันต้องจบอะ ฉันจะอยู่อย่างนี้ไม่ได้ ฉันจะซุกจะซ่อนอยู่อย่างนี้ไม่ได้ ฉันมีสถานะ แล้วยิ่งช่วงระยะเวลานี้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีอะนะคะ คนไทยมีเกียรติมีศักดิ์ศรี แต่ไม่ใช่นายกประกาศนะ ราหูประกาศว่าคุณมีเกียรติมีศักดิ์ศรี มีความเป็น มีความ มีคุณค่าการเป็นมนุษย์ของคุณ คุณกำลังอยู่ในจุดที่รุ่งเรืองที่สุดและสปอตไลท์ส่อง คุณจะไม่หลบซ่อน นะ แล้วเดี๋ยวจะหนักกว่านี้ตอนดาวพระอาทิตย์กุมลัคนะ มันแสงสว่าง เพราะนั้นช่วงระยะเวลานั้นมันจะมีคนเข้ามา และถ้าเจ้าชะตาไม่ปล่อยของเก่าของใหม่ไม่เข้าจ้ะ อันนี้ไม่ได้ขู่แต่บอกกันไปตามดาว นะคะ ส่วนคนไม่มีใครเลยเหมือนแอดบอกงานรักคุณมากกว่าคนอีก นะคะ ส่วนคนมีคู่ คนมีคู่ที่ยังไม่แต่งนะ แอดจะบอกเลยว่าคุณนะแปลกแปลกในเดือนเนี้ย คู่คือแบบยื่นมือมาละ แฟนยื่นมือมาละ กลุ่มลัคนาแนบแน่นองค์เกณฑ์ปทุมเกณฑ์สารพัดจะเกณฑ์มงคลต่างๆ ปรากฏว่าคุณอยากอยู่เงียบๆ ร่างกายอยู่กับเขาหัวใจไปอยู่ที่อื่น แอด แอดเริ่มซีรีส์เกาหลีแล้ว คุณรู้ไหมว่าคนนี้ดี รู้ ความรักนี้ดี เข้ากับเราได้ รอเรามาเต็มๆ ยิ่งเป็นคนที่รอกันมาตั้งแต่อยู่ในเรือนวินาศนะคะ พฤหัสอยู่ในเรือนวินาศนะ เจ้าชะตารู้อยู่แก่ใจว่าเขาดี เขาน่ารัก เขาเข้าใจ แต่คุณค้างคาเพราะอะไร ไม่มั่นใจตัวเอง เดือนนี้บอกเลยว่าไม่มั่นใจตัวเอง ไม่กล้าสุด อยากกอดอกอยู่เงียบๆคนเดียว ถ้าเธอพร้อมแต่เราไม่พร้อม นะคะ ถามใจก่อนกลัวอะไร เจ้าชะตาบางทีไม่ได้กลัวอะไรนะ คุณกลัวจะเสียเขาเพราะคุณเคยบกพร่อง หรือคุณเคยพังในรักครั้งก่อน นะ ดาวประจำตัวอยู่ในเรือนวินาศมันคิดเยอะนะคะ แล้วมันเบียนตัวเองอยู่ แต่จะบอกนะคะ ลัคนาราศีเมถุนมันมีวงรอบนะ คุณผ่านรอบนี้ไปแอดไม่รู้นะ เนี่ย คุณจะมาร้องแบบเป็นเสียงรถด่วนขบวนสุดท้ายกับแอดไม่ได้นะ ว่าแฟนอยู่ไหน แฟนอยู่ไหนนะ คือบางทีเจ้าชะตาจะเป็นคนที่เลือกที่จะรักเงียบๆ แล้วก็อยู่ห่างๆ กลัวผูกพันแล้วก็เลิกไป เดี๋ยวเจ็บอีกอะไรเงี้ย ถ้าเขาแสดงออกชัดเจน เจ้าชะตาลองดู ในช่วงนี้อาจจะยังไม่เสถียร รอพระพุธผ่านไปก่อนก็ได้นะคะ บางคนเนี่ย โอกาสแต่งงานมา รับรู้สถานะและทั้งสองบ้าน เพราะว่าบาง บางคนมันช่วงอยู่ในเรือนวินาศมันอยู่ไกลกัน ช่วงระยะเวลานี้มาเจอกันละ บางทีสัม- ความสัมพันธ์ของคุณมันชัดข้างนอกคนมองเข้ามา เออ คู่นี้เป็นแฟนกัน แต่ข้างในยังไม่ลงรอยเลย ยังไม่ตกลงอ่ะ เนี่ย พฤหัสกำลังเข้าสู่สถานะที่กำลังดีขึ้นแหละ ถ้าผ่านเดือนนี้ไปได้ ทุกอย่างจะ perfect perfect ขึ้น สำหรับคนมีคู่ที่ยังไม่ได้แต่ง แอดว่ามีเกณฑ์ของการคุกเข่าแหละ หรือถูกคุกเข่าขอแหละ อย่าไปกลัวว่าเขาดีไม่พอ ถ้าเกิดคุณเติบโตมาด้วยกัน และอย่าไปกลัวว่าคุณดีไม่พอ เพราะว่าเขาอะยื่นมือมาหาคุณแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นพฤหัสเสริฐเดินเร็วอะ เจ้าชะตากำลังคิดอะไรบางอย่างกับชีวิตแม้บางคนอาจจะวางแผนใหญ่ บางคนอาจจะคิดในเรื่องของการย้ายงานการเงินการทำงานอะไร โอ้โห เยอะแยะนะ อ่า ช่วงระยะเวลานี้ก็ดูในเรื่องของความรักละกันนะ บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาอยู่ใกล้จังแต่ตัวคุณน่ะไกล บางทีคู่ครองก็ไม่ใช่สายบอกรักนะคะ เลยรู้สึกว่าทุกอย่างเขาใช้การกระทำนะ เจ้าชะตาก็ต้องดูเพราะบางทีคุณจะมาโรแมนติกอยู่ตลอดเวลาไม่ได้หรอกชีวิตในทุกวันนี้นะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการงานมันเดินหน้านะคะ ส่วนในคนมีคู่นะคะ คนมีคู่แอดก็ว่าช่วงระยะเวลาเนี้ยคู่ครองก็ support ดีอะ ทั้งเรื่องเงินเรื่องงาน แต่เขาเงียบเขาอาจจะไม่ ก็เหมือนกับของคนโสดอะ ก็อาจจะไม่มีโรแมนติกอะไรมาก หรือบางทีช่วงระยะเวลานี้เขามีเรื่องของการรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องญาติเขา เรื่องการงานของเขานะคะ แต่ถ้าเขาให้เงินคุณหมดอะ หรือมีเรื่องอะไรก็พูดบอกคุณหมดอะ ก็ไม่ต้องไปอะไรหรอกค่ะ ถ้ารู้สึกว่าเขาห่างเหินหรืออะไรบอกเลยว่าไม่ เพราะว่าพฤหัสตำแหน่งนี้คือเป็นพฤหัส พฤหัสตำแหน่งนี้คือคู่ของคุณอะนะ คือเป็นคนคิดเงียบแต่คิดดี คุณดูแค่นี้กันละกัน คู่คุณเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ลูกเต้าล่ะ ในกรณีที่มีลูกเต้าด้วยกันนะนะคะ อ่ะ ลูกดีมากเลย อืม เป็นมหาอุดในเรือนการงาน กุมกับเสา ทำไมลูกดูกดดันนะคะ ถ้าเกิดเด็กๆยังเรียนอยู่เนาะ คุณระวังไปใส่ความคาดหวังเขามากจนช่วงระยะเวลานี้เขาไม่ค่อยคุยกับคุณนะคะ หรือไม่คุณก็บอกคุณไม่ได้กดดันหรอก แต่ว่าคุณเป็นพ่อแม่ที่ประสบความสำเร็จ ก็ระวังลูกกดดันว่าเขาจะทำไม่ได้อย่างคุณ คือถ้ามีลูกวัยรุ่นนะ ช่วงระยะเวลานี้ลูกจะไม่ค่อยคุยกับคุณ เพราะฉะนั้นช่วงจังหวะเนี้ยลูกอาจจะอยากแค่บ่นให้ฟังแล้วคุณรับฟังโดยไม่ต้องช่วยเขาแก้ปัญหาหรือสั่งสอนอะไรมากมาย แค่ถามว่าเหนื่อยไหมลูก เออ เรียนได้เท่าไหร่อะไรเงี้ย พอแล้วนะคะ เนี่ยมันกดดันนะคะ สุดท้ายกดดันแล้วดีไหม อืม ก็เป็นปทุมเกณฑ์น่ะ ทำ ทำได้ดีเท่าคุณน่ะแหละนะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ดาวเต็มเลย ในเรือนวินาศนะคะ อาการที่ค่อนข้างชัดคือนอนไม่หลับหลับไม่ลึกนะ ไม่งั้นก็ฝัน ขี้ลืม ดาวประจำตัวอยู่ในเรือนวินาศ ภูมิแพ้ผิวลอกผดผื่นมฤตยู โยกกับพระเสาร์ปวดกระดูก โยกกับพระศุกร์ปวดท้อง หัวเจ้าตาบอกมาครบเลยจะไม่ถูกยังไง <laughs> ดูดาวโยกซะก่อนนะคะ เอาล่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ลัคนาราศีเมถุนเหมือนเหมือนเครื่องตรวจจับอะไรบางอย่างอะนะคะ ลมพิษผ่านมาปุ๊บปั๊บ ความอัดอั้นผ่านมาเครียด อึดอัดในงานปวดท้อง เครียดกับเรื่องลูกปวดหัว คิดถึงอนาคตใจสั่นอ่ะ เพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพดูแลดีๆ เพราะที่แอดพูดมาทั้งหมดล้วนเป็นแต่เรื่องของอารมณ์เห็นไหมคะ นอกนั้นมันดีจะตายลัคนาราศีเมถุนคือกำลังไต่ภูเขาไปอยู่ในจุดที่สูงสุดกำลังจะหยุดเหนื่อยและ และกำลังจะเดินลอยละลิ้วลงมากำลังจะเสพเกี่ยวกับเรื่องของภาพธรรมชาติตรงหน้าที่สวยงามของยอดเขาแหละนะคะ เพราะฉะนั้นลัคนาราศีพฤษภอ่ะแอดจะพูดแค่ว่า ถ้าเกิดคุณเป็นพระเอกนางเอกในซีรีส์อ่ะ ก็ลุกขึ้นมาแต่งตัวสวยหล่อได้ละ ช่วงระยะเวลานี้นะหมดเวลาที่จะร้องไห้แล้วนะคะ อ่า ไม่ว่าจะเป็นยองกึมหรือกวานชิกนะ ถ้าเกิดใครดู ก็ถึงจังหวะระยะเวลาที่คุณจะอยู่ในลักษณะที่ใส่สูทผูกไทแต่งชุดสวยงามกันแล้วนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ ขอบพระคุณสำหรับการ support การแชร์คลิป การส่ง Super Thanks การกดติดตาม การกดถูกใจ การส่งคอมเมนต์ ขอบพระคุณมากๆนะคะ และโดยเฉพาะการส่ง Super Thanks มาเลี้ยงกาแฟเนี่ย เลี้ยงกันได้ครบเดือนแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ